โอเคครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับ ก็วันนี้มาอยู่ที่สนามเดลิงอีกครับ ก็อันนี้เป็นธนูคันใหม่นะครับ ก็เบากว่าเดิมนะครับ แล้วก็ผมใส่ดินน้ำมันเหมือนเดิม <laughs> ยังใส่ดินน้ำมันเหมือนเดิมนะครับ จะใส่น้อยลงนะครับ ไม่ได้ใส่เยอะกว่าเดิมนะครับทำให้ว่ามันเบาขึ้นนะ แล้วก็รู้สึกว่าธนูใบนี้มันจะดังดีครับชอบ อันนี้ก็เขาก็มีว่าวมาลองกันนะครับ อันนี้ของกระชัยครับ ลายสวยมาก ของผมก็179นะของแกน่าจะ170นะครับ แต่ดูของแกจะอ้วนๆหน่อย ว่าว FC อยู่ข้างล่างนะครับ ตอนนี้ลมเริ่มผ่อนแล้วนะ ตอนลมแรงๆไม่ถ่ายนะมาถ่ายลมเบา ตอนนี้ลมมัน ประคองประคองนะครับ ยังมาหายๆนะครับ ลมฝน มีช่วงแรกนะครับ แรงๆครับ ตอนนี้มันเริ่มเบาแล้ว ผมจับดูเริ่มเบาแล้ว ปล่อยสูงนะครับ อันนี้ผมปล่อยสูงนะ ดู มองแทบไม่เห็นว่าวนะครับ ปล่อยไกลนะครับ อันนี้ผมซูมมาให้ดูนะครับ ซูมให้เห็นใกล้ๆนะครับ ปล่อยเชือกสูงนะครับ รอบสายมันจะต่ำนะครับ ถ้าปล่อยเชือกต่ำๆรอบสายมันจะกว้างนะครับ สูงมากครับตอนนี้ เดี๋ยวถอดซูมให้ดูเห็นไหมไกลอยู่นะ ประมาณนี้กำลังสวย เอาอีกแล้วพับลงรอบที่3เรียบร้อยพับลงแล้ว ว่าการนี้น่าจะเป็นเพราะว่าตัวกลางไม่มั่นคงครับ อาจจะแบบแอนไปข้างหน้าอย่างเงี้ย กลับชักหน้าเกินไปนะครับว่าวขมำลงนะครับ หรือไม่ก็เป็นเพราะว่าปีกมันแอนมาข้างหน้าครับ ไม้ไม่ตรง อ๋อตอนนี้ว่าวผมหายแล้วโฟกัสไม่เจอ กล้องมันไม่โฟกัส กล้องไม่โฟกัสแล้ว นี่ว่าวหายไปแล้ว โอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะครับ ว่าวน้อย FC นะครับ80 เซน นี่ขึ้นมาอีกตัวนะครับ ว่าว FC ผมเองนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย อันนี้140มั้ย เดี๋ยวพามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น ว่าวของผมนะ120 เซนนะครับที่เขาซื้อไป เมื่อคราวที่แล้วนะครับเป็น จุฬา120 เซนนะครับ400 บาทนะครับผมลดให้เขาเหลือ350นะครับเขามาเอาถึงที่นะครับ ธนูขวด ดังดีเหมือนกัน กล้องมันไม่โฟกัสอีกแล้ว เป็นขวดพลาสติกนะครับตัวนี้ เสียงตัวใหญ่เรานะครับ กล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว120 เซนครับธนูดังดีครับ ใบขวดนะตัวนี้ ทำเองกับมือนะครับ นั่นก็ว่าวเข้ามาลองนะครับ พอถ่ายสูงๆก็มองไม่เห็นนะว่าวผมมันอยู่สูงเกินแล้ว แต่ถ่ายไปมุมนี้เห็นอยู่นะ ธนูดัง ก็ FC คนนะครับน้องกายมาเล่นกับผมประจำ จะเอาลงนะครับว่าจะเอาลงเฉย เสียงธนูเลยยึกเลยทีนี้ วันนี้ลมดีมากครับ นู่นว่าวผม กว่าจะโซมมองเห็นเนี่ย ลมดีมากครับ โชว์ว่าวลงหน่อยเดี๋ยว โชว์ว่าวลงหน่อย
ว่าวลง
เออ
ตาเคไปก่อน
ไปดูว่าจะจับเขาได้ไหม จะพังหรือเปล่านะครับลงรอบนี้
มันบิดไปข้างหลัง
มัดไม่ดีไงเรียบร้อยครับหัวปัก